สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจาก Iceland ค่ะ เชฟหญิงนกชวนเข้าครัววันนี้นะคะ ชวนทุกคนไปทำหน่อไม้ดองกันค่ะ วันนั้นหญิงนกได้หน่อไม้ดองมาจากร้านเวียดนามค่ะ เดี๋ยวเราไปทำหน่อไม้ดองกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ตามมาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเตรียมน้ำดองหน่อไม้ดองกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติเนี่ย 2 ลิตรเนี่ยใส่ไปเลย น้ำเปล่า 2 ลิตรนะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เนี่ยเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ 2 ช้อนชา เนี่ยนะคะ น้ำ 2 ลิตร เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ กับอีก 2 ช้อนชา ก็ใส่น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ 1 ช้อนชา เนี่ยใช้นะคะ ช้อนตวงที่เป็น 1 ช้อนชา 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะนะคะ ไม่ใช่ช้อนกินข้าวนะคะ น้ำ 2 ลิตรเนี่ยเดี๋ยวหญิงนกเอาช้อนให้ดูอีกทีเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยช้อนทำอาหารเนี่ยเห็นไหมมันมี 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนชา ครึ่งช้อนชา1ส่วน4 1ส่วน8แล้วก็บางทีมันก็มีครึ่งช้อนโต๊ะด้วยนะคะเนี่ยแบบเนี้ยใช้ช้อนแบบนี้นะตวง แล้วก็คนให้ละลายเนี่ยน้ำดองเนี่ยน้ำดองหน่อไม้เนี่ยใช่ไหมพอคนให้มันละลายแล้วก็ง่ายนิดเดียวก็ไปพักไว้ต่างหากเนี่ยแยกไว้เลย แล้วก็เอาหน่อไม้มาเนี่ยหน่อไม้ทองคำเนี่ยหน่อไม้ราคาทองคำของหญิงนกเนี่ยที่หญิงนกซื้อมาเนี่ยที่ Iceland เนี่ยที่ว่าหน่อไม้โลละ 1,600 บาทเนี่ยค่ะปอกแล้วเนี่ยได้6 ขีดเนี่ยหญิงนกปอกแล้วมันได้6 ขีดนะแล้วก็เอามาหั่นเนี่ยหั่นเหมือนเวลาเขาทำหน่อไม้ดองนั้นหั่นอย่าหนามากเนี่ยหั่นเป็นแผ่นๆแบบนี้ถ้าที่อื่นที่อีสานก็จะสับแต่บ้านหญิงนกนั้นเขาทำแบบนี้เขาหั่นเป็นแผ่นๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่ภาชนะไว้เลยเนี่ยหั่นเนี่ยหั่นหน่อไม้ก่อนหน่อไม้ราคาทองคำค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยหญิงนกซื้อมาเกือบ1,000 บาทเด้อันเนี้ยเนี่ยดองหน่อไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอดองหน่อไม้เสร็จแล้วเดี๋ยววันไหนนะหญิงนกมันจะสอนทำแกงเหลืองหน่อไม้ดองเนาะใส่หัวปลาแซ่บๆเนาะแต่ว่าต้องรอให้หน่อไม้ดองเปรี้ยวก่อนเนี่ยหั่นหน่อไม้ไว้อย่าหนามากเนี่ยบางๆหน่อย หญิงนกทวนให้อีกทีนะ น้ำดองอ่ะ หญิงนกใช้น้ำ2 ลิตร แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย2 ช้อนโต๊ะกับ1 ช้อนชา แล้วก็ใช้เกลือนะ1 ช้อนโต๊ะกับ2 ช้อนชาเกลือป่นละเอียดเลยนะ แล้วก็ไอใช้ช้อนตวงนะ อย่าใช้ช้อนกินข้าว มันจะออกมาเค็มๆ หวานๆ ปลาเล่มนิดๆๆๆนะ แล้วเราก็เอาไปดองหน่อไม้เดี๋ยวนะ เนี่ย หั่นก่อนเนี่ย หั่นเจ๊หน่อไม้ราคาทองคำของน้องหญิงก่อน เนี่ยใส่กระแป๋งไว้เลยเนี่ย เนี่ย มันก็โอเคอยู่นะ กินคนเดียวอ่ะ อยู่ต่างประเทศอ่ะ หน่อหนึ่งก็ได้หายอยากไอ้เนี่ย ได้หน่อหนึ่งก็ได้แกงใหญ่แล้วเนี่ยคนเดียวนี่ เพราะว่าไม่ได้ทำขายก็ทำมากินเอง หน่อไม้เนี่ยหญิงนกอันเนี้ย600 กรัม หรือว่าใครจะใส่ไปโลนึงก็ได้ เพราะว่าน้ำดองมันพอ แต่นี่มันได้600นี่ หน่อไม้มันได้ไม่แค่600 6 ขีดนะ เนี่ย เห็นไหมคะแล้วก็ใส่ในกระบะเนี่ย ใส่ในกระแป๋งนี่เลย แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำดองไง น้ำที่เราผสมไว้แล้วนี่ เนี่ย น้ำที่เราผสมไปแล้วเหมือนหญิงนกบอก ถ้าใครมีหน่อไม้เยอะก็ใส่หน่อไม้ลงไปอีกนะ ใครมีหน่อไม้เยอะก็ใส่ไปเลยโลนึง โลหรือว่าโลครึ่งก็ได้นี่แต่หญิงนกมันมีหน่อไม้แค่6 ขีด เกลือน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย เนี่ยแบบนี้ น้ำจะออกเค็มๆหวานๆนิดๆเนี่ยทำแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปวางไว้ที่อุณหภูมิปกติปิดฝา แล้ววางอุณหภูมิปกติเนี่ย สัก 2-3 อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงนะ หลังจาก 2-3 อาทิตย์ นี่ค่ะ หญิงนกพามาดูค่ะหน่อไม้ดองค่ะ หญิงนกดองไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ แล้วก็วันนี้ก็วันที่ 26 อีกทีนึงค่ะ หญิงนกดองไว้ตั้งแต่ 26 ธันวานะคะ แล้วก็วันนี้ 26 มกราค่ะ ว้าย ดูสิคะเนี่ยหน่อไม้ดองหญิงนก กลิ่นหอมมากเลยแล้วก็เปรี้ยวดีมากแล้วค่ะ ดูสิคะเนี่ย ดูสิสีสวยมากด้วยแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วค่ะ หญิงนกชิมแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวหญิงนกชิมอีกทีนะ นี่หญิงนกใช้มือตัวเองนะ แล้วก็ชิมนะ โอ้ my god เปรี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ หญิงนกดองทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาดองนะคะ ทั้งหมด 1 เดือนค่ะเนี่ย โคตรเปรี้ยวเลยแหละค่ะ ดูแต่ค่ะ สีสวยด้วยนะก็เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยแล้วมีกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ สูตรหญิงนกบอกไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวทวนให้อีกทีนะคะ หญิงนกใช้หน่อไม้ 600 นะคะ แล้วก็น้ำ 2 ลิตร น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะกับ 1 ช้อนชานะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะกับ 2 ช้อนชาเนี่ย หญิงนกดองไว้ 1 เดือนพอดีค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน่อไม้ดองไม่ได้ทำยากเลยนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ ทำตามสูตรที่น้องหญิงบอกเลย เคล็ดลับเลยเทคนิคเลยก็คือว่าเอาไปไว้ในที่อุ่นๆนะคะ เอาไปไว้ในที่อุ่นๆ ถ้ายิ่งเมืองไทยมันจะไว้ตรงไหนก็ได้เพราะมันอุ่นนะคะ แต่ถ้าในต่างประเทศนะคะ ไปไว้ในที่อุ่นๆ ในห้องที่มีฮีททำความร้อนนะคะ แล้วจะทำให้หน่อไม้ดองของเรานะเปรี้ยวอร่อย แล้วก็เอามาแกงก็อร่อยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหญิงนกจะเอาหน่อไม้ดองเนี่ยค่ะ ไปแกงนะคะกับปลานะคะ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหญิงด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจาก Iceland ค่ะ